แบบนี้นะ
ครับ
คือเจอเหยื่อลักษณะเนี้ยทำ
ครับ ครับ
ประมาณกี่ครั้งฮะ
ก็เป็นสิบหลายสิบ
เกี่ยวกับพ่อค้านะ
ครับก็ ช่วงนี้โดนคดีก็หนังสือพิมพ์ก็ลงว่าหน้าชุดลงไว้ไปปราบปรามยาเสพติดอุ้มพ่อค้าอย่างเดียวสมัยก่อนเนี่ยเราก็วัยรุ่นนะ
ครับ
ก็ถือว่าช่วยชาติในตัว
<laughs> บางมัดก็เหมือนจะพูดเหมือนจะแบบว่าพูดแบบแกมหยอกๆนะก็เหมือนว่าการที่เราทำอย่างเงี้ยมันเหมือนว่าเราเหมือนชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกัน
ครับ
ที่เราช่วยเหลือ
ช่วยชาติไปในตัว
ช่วยชาติไปในตัวนะใช่ไหมยังไม่เข้มงวดและบวกกับยังไม่มีหลักฐานอะไร
แต่แล้ว ใช่ผมอยู่ได้มาหลายปีจนมาโดนคดีดังๆคือคดีซอสภูเขาทองซอสเจ็ด
มัดแน่น ซอสเจ็ดออกข่าวเลยไหมฮะ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วคดีนี้ผมไม่ได้ทำแต่ ทางตำรวจเจ้าที่ตำรวจทุกหน่วยไม่ว่าจะสืบห้ากองปราบที่ไหนแล้วแต่มุ่งมาที่ผมว่าผมเป็นคนอุ้ม
เพราะอะไรฮะเขาถึงว่าต้องบังมัดต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
เพราะว่า มันมีที่มาที่ไปว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไปอยู่กับนายตำรวจคนหนึ่งผมก็ขับรถให้เขาแล้วตำรวจ